และนี่ครับ ป๊อตเป็นลูกชายของแก
ลูกชายเหรอ
ครับผม
คือหนูพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นค่ะ
เธอรู้ไหม ในชีวิตนี้ มีผู้หญิงที่หาทางทำงานให้เสร็จ แล้วก็พวกที่ให้คนอื่นช่วยทำงานให้ แล้วก็พวกที่ขี้เกียจได้ใจ ช่างพ่อแม่ มาเรียนในคณะศิลปะการแสดงของฉัน เพื่อที่จะเป็นดาราแต่ไม่มีหาอะไรเลย ทั้งความสามารถ แล้วก็แรงบันดาลใจ ที่จะทำอะไรสักอย่าง Get out!
ทีมชนะคือ ไฟครับ
Final round. Fight!
รักษากติกาหน่อย นี่นะ เป็นเซอร์ไพรส์นะ
พวกมึงได้ตายสมใจแน่ไอ้สัส
เห็นไหมความรักมันช่วยอะไรมึงได้ไหม
มึงอะไม่มีทางรู้จักคำว่ารักหรอก